โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ruler Channel ด้วยนะครับ ครับวันนี้ก็จะมา สอนเทคนิคนะครับการเล่น Omen นะครับ ว่าควรกดสกิล2ตอนไหนนะครับ เริ่มเกมมานี่ถ้าเรา อยากได้เปรียบนะครับแล้วก็ไปตีนกสัก3ทีนะครับถ้าเราจะเคลียร์ creep เร็วนะแล้วก็อัพเป็นสกิล1มานะครับ นี่นะครับเคลียร์เสร็จแล้วเราก็รอดูก่อนนะ ถ้าคิดว่าเขายังเคลียร์ creep ไม่เสร็จครับแล้วก็สามารถตีนกได้เลยนะ มีโอกาสได้นะครับ แต่ก็ต้องระวังด้วยนะครับเผื่อโดนลาดนะ นี่นะครับถ้ามีจังหวะเดินไปดูนะครับเผื่อได้ซ้อนนะก็เดินไปนะ วีมาดิ เฮ้ยได้นี่ โห ดึงแล้วเรียบร้อยนะเหมือนเมื่อกี้คือเมดเรา flicker ไปสวยมากนะครับก็ได้นะเห็นปะ ถ้าเราเดินมาซ้อนนะครับผม เขาเคลียร์ creep ก่อนเรานะแต่เขาก็ไม่ได้อะไรนะเห็นไหม เรามาทันนะครับคือสวยมาจังหวะนี้เพราะว่าเราได้ creep 3ตัวเหมือนเดิมนะครับ ผมเล่นก็จะเน้นอัพไปทาง skill 2นะเพราะว่า skill 2นี่ลด damage ได้ถึง 50% เลยนะครับผม นี่นะเราเคลียร์ได้ก่อนนะเพราะว่ายีน่าเขาไปเติมแล้วนะครับ เมื่อกี้เขาเคลียร์ก่อนเรานะ มีจังหวะดักเข้าเลนก็มาดักนะนี่ไง มาดิ เห็นปะกี้เรากด skill 2นะครับคือเขา skill ใส่เราแทบไม่เข้าเลยนะครับ นี่นะก็ตีช่วยป่าไปนะให้ป่าไปนะครับ มาเราก็เดินเปิดพุ่มให้ป่านะเผื่อป่าโดนดักจะได้ไม่เสียเลือดฟรีนะครับ ประมาณนี้นะการเล่นคร่าวๆนะครับ ค่อยมีอะไรมากนะครับก็เดินมาเคลียร์ creep เหมือนเดิมนะ โอ้ยถ้าเพื่อนบวกนี่เราสวยนะเพราะว่ายีน่าหายนะครับ เป็นไรเคลียร์ creep ก่อนนะ มา หายหมด map เลยวะ ไม่ดีนะครับตอนแรกว่าจะตัดนะแต่ไม่ดีนะเห็นเหมือนด้วงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะ นี่ไง เรียบร้อยเอาดิ เคียนไป เฮ้ยได้นี่ โอ้โหไม่ได้แล้วครับ ตัวเดียวถือว่าคุ้มนะเมื่อกี้ ได้ถือว่าคุ้มอยู่นะครับถือว่าเป็นการเติมเกมให้เพื่อนแล้วก็สำเร็จนะครับ มา ตอนนี้เหมือนเราจะแก๊งประสบความสำเร็จไป2ครั้งแล้วนะครับถือว่าได้กำไรมาพอสมควรนะ ถ้ามีโอกาส ตีนกก็ตีได้นะครับเพราะว่าเราจะได้เร่งตังค์ด้วยนะเป็นการเร่งตังค์นะ มาดิด้วงมาดิ เห็นปะ เมื่อกี้ผมกด skill 2นะครับคือ แทบไม่เข้าเลยนะครับ เฮ้ย เหมือนจะมีด้วงนะแต่ไม่เป็นไรมา แต่ก็เสี่ยงอยู่นะครับมาดิ เคียนไป เอาเหรอเฮ้ยโอ้โหโดน โอ้โห มาดิ เพื่อนมาดิเพื่อน เรียบร้อย เห็นป่ะเมื่อกี้เรากด skill 2ถูกจังหวะนะครับคือเราโคตรอื่นเลยนะ มาเคลียร์ creep เลนไปก่อนนะครับ เพราะว่าทีมเขาตายนะครับไม่มีใครอยู่นี่แน่นอนนะ ก็กลับไปรีเลือดใหม่นะครับ มาขอ creep เลยแล้วกัน mage อยู่บนนะครับ เฮ้ย ต้องถอยละผมว่าไม่ค่อยดีนะเพราะว่า mage เขาไปผิดนะ มาแล้วก็เคลียร์ creep เหมือนเดิมนะ มาขอนกก่อนแล้วกัน ต้องบอกเพื่อนนะว่ายีน่าหายนะก็ให้ระวังพุ่มนั้นไว้นะครับ ไม่งั้นเพื่อนอาจจะตายฟรีได้นะ มา ผมชอบกด skill 1แบบดึงไม่โดนทุกตัวนะ creep เนี่ย ชอบดึงได้แค่ตัวเดียวนะครับไม่รู้เป็นอะไรนะ มาเดินไปรอเติมเพื่อนนะเผื่อมีไฟนะแบบ รอล็อกนะเผื่อมีคนเดินหลงมา ไม่น่ามีนะเงียบๆแบบนี้เฮ้ยนี่ไง มาดิโห พลาดนะเมื่อกี้ว่าวนะ เป็นไรครับ รอใหม่นะ skill 1นะไม่ใช่ ulti นะครับเมื่อกี้นะ ด้วงเขาเข้าเร็วออกเร็วว่ะ ถ้าอยู่นานกว่านี้นี่ผมฟิกล็อกได้นะเมื่อกี้ มา ต้องรีบกลับเรียนนะครับ ชิ้นต่อไปผมจะขึ้นเป็นกันเวทมาก่อนนะครับ เฮ้ยมาดิ ได้เนี่ยเฮ้ย มาดิ โอ้โหกด ulti พลาดครับ เมื่อกี้คือว่าจะรีบกดไงจังหวะที่เขาจะต่อ skill นะครับแต่เราพลาดนะเพราะว่าเวลาไอยีน่านี่ เวลาเขาเปลี่ยน ยังไงล่ะกด ulti นะครับมันจะเปลี่ยนร่างนะ เวลาเขายืนชาร์จ skill นี่คือเขาไม่โดนซีซีนะครับตัวยีน่านะ เฮ้ยได้นี่มาดิ มาดิ เฮ้ยตีป้อมอย่างเดียวไปดิ โหโดนลำวะ เป็นไร ได้อยู่นะครับเพราะว่าเขาเจ็บไปแล้วนะ ตีนกเหมือนเดิมนะครับ นี่เหมือนจะตัดคลิปได้เนี่ย มา เฮ้ยไม่กลับหรอเพื่อน เฮ้ยมีคนไม่กลับว่ะ มาดิ เรียบร้อยเห็นปะเมื่อกี้นี้ถ้าเรากด skill 2ถูกจังหวะนะครับคือแบบ ไอเราจะอึดมากนะครับ แต่ถ้ากดไม่ถูกจังหวะนี่มีโอกาสตายได้นะ จะตัดบูได้นะจังหวะนี้ เพื่อนเรามานะครับ โหแต่เราเวลเยอะกว่าเพื่อนนะ เฮ้ยดวงเอ้ยนี่ไงมาดิ มาดิดวงโอ้โหไม่ได้แล้วครับ โอ้เพื่อนตายเลยว่ะ โหต้องถอยครับโอ้โหเกือบแล้ว เมื่อกี้ไม่มีล็อกนะครับถ้ามีล็อกนี้น่าจะสวยนะ เพื่อนเราตายเลยอะเพนมันแรงแล้วนะเราต้องรีบขึ้นกันเวทแล้วครับ มาเราจะเร่งตังเลยแล้วกันนะ มาใครพิมพ์ด่าอะไรกันเราไม่สนนะครับเราเล่นอย่างเดียวนะ ก็อย่าไป อ่านมากนะครับ เป็นไปได้ก็ปิดแชทไปเลยนะถ้าเพื่อนเราด่ากันนะครับทำให้เราเสียสมาธิได้นะ มา มันจะมีคนมาว่ะ ดักตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ต้องไปเติมเพื่อนว่ะไม่ได้แล้วก็จะดักนะตอนแรก มาดักนี่แล้วกันเพื่อนมา ชิ้นต่อไปผมจะออกเป็นทารอนนะครับมาเร่ง damage นะ เผื่อได้เคี่ยนแทงซะหน่อยเฮ้ยตายนี่โอ้โห ว้าวอีกแล้ว อะไรครับ เราอย่าเพิ่งไปเคลียร์ล่างนะเหมือนเพื่อนจะมีประเด็นนะ ต้องรอเติมเพื่อนนะครับนี่ไง เอาปลาด้วงโอ้โหดึงไม่โดนอีกแล้ว skill หนึ่งไม่โดนนะครับเมื่อกี้ถ้าโดนนี่บอกมีตายอะ ถือว่าผมพลาดบ่อยนะ skill หนึ่งไม่โดนนะ แต่ว่าให้ดูเทคนิคการกด skill 2นะครับเกมนี้ มา skill 2เราเต็มแล้วครับเฮ้ยน่าจะได้ป้อมกลางนะ เพราะว่านี่เหมือนเขาโถมบนกันอยู่นะครับเราเป็นสายเนียนนะ เฮ้ยเหมือนจะได้ blue ว่ะ ตัดเลยแล้วกัน เคยดวงเอาเหรอเพื่อนมาดิ โห skill หนึ่งไม่โดนอีกแล้ว มาดิ เอาดิ มาเคี่ยนเลยแล้วกัน โอ้โหแรงยังวะเฮ้ย โอ้โหแตกเลย คือเมื่อกี้นี่ผมประมาทไปหน่อยนะครับมันมีเพนนะนึกว่ามีตัวดวงตัวเดียวนะครับออกไม่ได้แล้ว ตามจริงถ้าตัดสินใจออกก็ได้นะนึกว่าจะได้นะครับ พลาดนะถือว่าพลาดนะครับช็อตนี้ โอ้เพื่อนบอกอยู่กลางว่ะ ผมได้เดินมาบนแล้วดิ เฮ้ยไปอยู่เพื่อน โอ้โหเพื่อนเราตายจะหมดแล้ว เพื่อนเราโลหมดเลยมาดิเฮ้ยนี่ไงจับแล้ว เรียบร้อย เฮ้ยดวงเอาเหรอเพื่อนมาดิ โหดวงไม่ใจว่ะเฮ้ย ไม่ใช่ไม่ใจนะถ้าเขาโดดมานี่ตายแน่นอน เฮ้ยมันยังไม่ลงอีกว่ะ มาดิ เพื่อนเราเปิดคลองนะครับเราก็ พยายามอย่าฝืนมากนะหมายถึงอย่าไปแบบ อย่าห้าวมากนะครับ นะมีจังหวะตัดก็ตัดไปนะครับ มา เคลียร์คลิปกลางไว้ก่อนนะเพราะว่าเพื่อนเราเล่นคลองอยู่นะ เราก็มาเติมเพื่อนนะครับเผื่อมีจังหวะจับได้นะโอ้โห frame rate ตกว่ะเมื่อกี้ มาไม่เป็นไร ผมก็ลองปรับภาพสุดดูนะว่าจะเล่นได้ไหมนะก็พอใช้ได้อยู่นะ ออกอีกคิดดีกว่าว่ะ มา เหมือนมีคนมาหาผมปะ โอ้โหปิง มันเดินไหลอะเมื่อกี้ เป็นไรครับน่าจะได้นะเฮ้ยมาลอสอยู่คนเดียวว่ะเฮ้ยอยู่กับด้วงว่ะ โอ้โหเพนแรงเกินไอจะเตะตายเลยว่ะเฮ้ยด้วงมาดิ ไม่ถึงนะครับถ้าฟิกไปเมื่อกี้เขาอาจจะโดดออกได้ ได้เราเคี่ยนตัวนี้รอก็ได้ครับ มาดิ มาดิ ไม่จับนะครับเพราะว่า เขาอาจจะยังมีช็อคนะอาจจะทำให้เราเสียจังหวะได้นะครับโอกาสได้เราน้อยนะเพราะว่าไฮยาเตะเราตายนะ ค่อยๆเล่นนะครับเพราะว่า carry ตัว ค่าแทงเราตายนะน่าจะได้ป้อมกลางนะ เพราะว่าไม่มีคนอยู่กลางเลยนะครับ มาเติมเพื่อนครับจังหวะนี้เฮ้ยเพนไปดิฟิกล็อกไปดิ เอาดิเคียนดิเพื่อน สวย จังหวะเมื่อกี้คือต้องรีบฟิกล็อกเลยครับเพราะว่า เหมือนเพนเขาจะเอาทีมเราต่อนะเฮ้ยเอาดิ ตีป้อมอย่างเดียว มาตีป้อมอยู่ โอ้โหเรียบร้อย ถึงด้วยมาดิ เรียบร้อยนะครับ น่าจะจบได้แล้วนะครับผมแทงป้อมเลยแล้วกัน อยากได้ดาวแล้วก็ประมาณนี้นะครับเทคนิคการกด skill 2นะครับ ก็การยืนเลนนะครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับผม คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ